สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูดงอ้อยอีกแล้วครับ ดงอ้อยในเนื้อที่ 6 ไร่ 29 ตารางวานะครับโฉนดคุดแดงครับผม แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่3 ล้าน บาทครับ เฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่500,000นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางที่จะมาแปลงนี้นะครับ นี่ตอนหน้าผมเนี่ยที่ผมชี้ไปเนี่ยนะครับ มันเป็นเส้นทางของ ทางหลวงชนบท เส้นหนองนกข้าวลำขุนไทยครับ ที่แยกมาจาก เส้นท่าม่วงลำขุนไทยครับเนี่ยแยกตัวทีเข้ามาเนี่ยนะครับ แยกจากเซเว่นมาเนี่ยครับ มาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสักห่างจากเซเว่นเนี่ยประมาณสักกิโลกว่าๆครับมาถึงแปลงที่ดินอันนี้เลยนะที่รถผมจอดอยู่เนี่ยเป็นเดียงอ้อยครับที่ผมจะทำการขายเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูทางนี้นะครับ อ่ะส่วนทางนี้นะครับ สามารถไปราชบุรีได้ไปอำเภอหนองตักยา ห่างจากหนองตักยาเนี่ยประมาณ 9 กิโลครับห่างจากจังหวัดราชบุรีนะครับ มันต้องผ่านอำเภอจอมบึงก่อนห่างจากจอมบึงเนี่ยจากของจังหวัดราชบุรีประมาณ 30 กิโลครับผมเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับอ่ะเรามาเข้าแปลงที่ดินกันเลยนะครับหลักหมุดเราเริ่มจากตรงโน้นครับโน่นๆที่เป็นต่อๆนะครับเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยทางนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยด้านขวามือของที่ดินนะครับ ยาวเข้าไปเนี่ยประมาณ 158 ถ้ามันติดทางถนนหลวงชนบทเนี่ยครับหน้ากว้างของที่ดินนะ65 ส่วนซ้ายมือเนี่ยประมาณ 150 ตัดด้านหลังอยู่ประมาณ 66 ครับผม อ่ะแปลงนี้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนทิศ รถเยอะมากเลยครับผม นี่รถบานเลยมันเป็นถนนหลวงเส้นหลักที่จะไปลาดลีไป ส่วนใหญ่เขาจะบรรทุกผักไปสี่เมืองของจังหวัดลาดลีเป็นเส้นที่เป็นเส้นหลักเหมือนกันครับ อ่ะเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่เรายืนบนถนนหลวงชนบทเนี่ยนะครับ ทิศตะวันออกเราจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยท้ายแปลงนะครับส่วนตะวันตกจะอยู่บนทางหลวงชนบทเนี่ยซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือขวามือก็จะเป็นทิศใต้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆ ไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้าเนี่ย มันผ่านหน้าที่ดินเราเลยนะครับ ผ่านหน้าที่ดินเราส่วนประปาน่ะมันจะห่างจากแปลงที่ดินเราก็คือตรงเนี้ยเลยไปประมาณสัก200 เมตรตรงเนี้ยนะครับจะมีบ้านคนหนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ยครับ เราก็จะต่อจากตรงนั้นน่ะเข้ามาแปลงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ แปลงเนี้ยมันก็จะไปข้างในนู่นมันเป็นดงอ้อยนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินเราเนี่ยที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นสระน้ำสระใหญ่บ่อหนึ่งบ่อนะครับในแปลงที่ดิน6ไร่เนี่ยจะมีสระอยู่1ลูกเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณสัก ร่วมงานนะครับบ่อเนี้ยครับลึกด้วยครับ มองไปไกลๆก็เห็นภูเขาเห็นธรรมชาติแบบนี้ครับน่ะ มองไปนะครับเป็นทิวเลย ส่วนใหญ่ของรางสาลี่จะเป็นไร่อ้อยอย่างที่ผมเกริ่นมาหลายคลิปหลายวิดีโอแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เรามาทำพัฒนาที่ดินนะครับมันก็จะดูออกสวยเลยแหละครับ น้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้ นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาคุยกับผมนะครับแปลงนี้นะครับ มันติดถนนที่ทางหลวงชนบทที่จะไปลาดลีไปสี่เมืองล่องใต้ได้ครับเนี่ยอ่ะ ส่วนหน้าที่ดินเรานะครับก็จะเป็นดงอ้อยแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับนี่เส้นนี้ก็จะไปรางสาลี่ไปเซเว่นนะครับห่างประมาณโลกว่าๆเองนะครับ ความเจริญจะอยู่ตรงเซเว่นนะครับมีเซเว่นตรงไหนความเจริญก็จะเกิดตรงนั้นนะครับโลกิโลกว่าๆนะครับติดทางหลวงชนบทนะครับเส้นนี้ แปลงนี้ครับโอเค ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับ 0614782939 หรือ ID Line ผมก็ 0614782939 เช่นกันนะครับ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ